สวัสดีครับ บอกว่าให้เขียนจำนวนเชิงซ้อนในรูปมาตรฐานนะครับ รูปมาตรฐานก็คือรูปหน้าตาแบบคล้ายๆนี้ครับ a บวก bi มีส่วนจริงและก็ส่วนจินตภาพแบบนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่รูปมาตรฐานนะครับ ก็ ถ้ามีส่วนหรือว่าตัวหารที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยก็ให้เอาสัญยุกต์มาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็ลองทำเลยหนึ่งส่วนสองบวก สาม ไอ สัญยุกต์หรือว่า conjugate ก็คือสองลบ สาม ไอ นะครับ คูณเข้าไปสองลบ สาม ไอ สองลบ สาม ไอ ที่เราต้องใช้คูณทั้งเศษและส่วนเพราะว่าก็เหมือนกับมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ตัดกันแล้วก็จะเป็นหนึ่ง เวลาเราเอาเลขหนึ่งคูณเข้าไปก็ไม่ทำให้ค่าเปลี่ยนแค่เปลี่ยนรูปเฉยๆครับ เสร็จแล้วก็คูณหนึ่งคูณตัวนี้ก็ได้ตัวเดิมนะครับ ก็จะได้สองลบ สาม ไอ ด้านล่างสองคูณสองเป็นสี่นะครับสองคูณลบ สาม ไอ ก็เป็นลบ สาม ไอ สอง สาม ไอ คูณสองเอ่อเป็นลบ หก ไอ นะครับอันนี้ก็จะเป็นบวก หก ไอ ตัดกันก็หมดไปนะครับ สาม ไอ คูณกับลบ สาม ไอ ก็จะเป็นลบ สาม ไอ กำลังสองซึ่ง i กำลังสองก็คือลบหนึ่งนะครับฉะนั้นลบหนึ่งคูณลบสามก็ได้สามนะครับ ก็ได้สี่บวกสาม ส่วนตรงนี้นะครับคูณบ่อยๆจะได้คล่องๆนะครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็นพหุนามนั่นเองหน้าบวกหลังหน้าลบหลังก็จะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ แต่เนื่องจากอันนี้มี i กำลังสองก็เลยกลายเป็นบวกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำต่อสองลบ สาม ไอ ส่วนด้วยเจ็ดนะครับ เสร็จแล้วเจ็ดนี้ก็คือส่วนทั้งสองอันนี้ก็จะได้สองส่วนเจ็ดลบกับ สาม ไอ ส่วนเจ็ด เสร็จแล้วก็จะได้รูปทั่วไปออกมานะครับ a บวก bi ในที่นี้ a ก็คือสองส่วนเจ็ด b ก็คือลบสามส่วนเจ็ดนั่นเองนะครับ โอเค ลองดูอันนี้ ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ คูณด้วย conjugate เท่ากับเจ็ดลบ สาม ไอ สาม หนึ่งบวก i เนี่ยก็คูณด้วย conjugate ก็คือหนึ่งลบ i นะครับ ส่วนหนึ่งลบ i คูณเข้าไปก็จะได้เจ็ดคูณหนึ่งคูณแบบนี้นะครับ คูณสี่พจน์เหมือนคูณพหุนามนะครับเจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดคูณลบ i ก็เป็นลบ เจ็ด ไอ ลบสามคูณหนึ่งก็เป็นลบ สาม ไอ ลบ สาม ไอ คูณลบ i ก็เป็นลบ สาม ไอ กำลังสองซึ่งนี้ก็จะได้กลายเป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณลบสามก็จะกลายเป็นสามนะครับ ก็จะได้บวกสามอันนี้ก็ทำลัดไปเลยนะครับหนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งลบ i คูณบวก i คูณลบ i ก็เป็นลบ i กำลังสองซึ่งทำเสร็จแล้วก็จะได้บวกหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็จะได้ เจ็ด เอาไปบวกกับสามนะครับก็จะเป็นสิบ ลบ เจ็ด ไอ ลบ สาม ไอ ก็จะเป็นลบ สิบ ไอ ครับ หารด้วยสอง เสร็จแล้วก็แยกเข้าไปนะครับสองคือส่วนทั้งสองตัวก็เป็นสิบส่วนสอง ลบ สิบ ไอ ส่วนสองนะครับ ตัด กันก็จะได้ห้าลบ ห้า ไอ ออกมานะครับ เสร็จแล้วเป็นรูปมาตรฐานแบบนี้นะครับก็แค่ใช้ conjugate คูณเข้าไปทั้งบนและล่างนะครับโอเคสวัสดีครับ